สร้างได้สวยมาก น้ำตกเงินไหลมาเหรออันนี้ไม่ต้องสงสัยไม่ได้อยู่ในป่าในดงนะครับ อยู่ที่วัดตะโกนะฮะ
เหรียญโยมมารับเหรียญด้วยนะ
นี่คือจุดที่
สิบหกนะครับเบอร์สิบหก
เป็นพระวิหารนะครับ
โยมมารับเหรียญด้วย
น่าจะค่อยๆเดินเข้าไป ก็จะมีพระคุณเจ้าที่นิมนต์มาฝั่งด้านนี้นะครับ นี่ที่หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก นี่ครับ
ไปจุดที่เซ็ตไม่นั่นสั้นน่ะ เขามีรถได้นี่ไหม
รถจอดเข้าไปข้างในได้ไหม
เออลองลองเข้า ลองตามรถเข้าไป ทางนี้ได้ไหม
ลานจอดเยอะแยะหมดเลย
เออ
หัว แล้วก็ที่หัว แล้วก็เป็นที่สอง นะครับแล้วก็ไล่ไปซ้อนแถวแถวละห้า สาธุกับทุกท่านเลยนะครับ จากสามเณร บนอโศกนะมีหนึ่งสอง เจ็ดสิบสี่อยู่ทางนี้นะครับใกล้ๆโบสถ์ให้เจอ โอ้โห
กตาบูชาพญานาค
โยมเบอร์สองนะครับเบอร์สอง
ตลอนตัวสวัสดีครับ
ครูโยมครู
วันนี้มากับป้าแอป
เบอร์สิบหกด้วยนะครับยังไม่ได้รับเหรียญ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
มาวัด
เมื่อเมื่อครู่นี้งงนึกว่ามายามาถวายเหรียญพระ
ตะโก หลวงพ่อรวย มาทำบุญวันอาสาฬหบูชา
ผมมี เบอร์สอง
วันพระใหญ่
ผู้พูดเลยฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวมี
ยี่สิบกรกฎาคม
โยม เบอร์ยี่สิบ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <coughs> อันนี้ไม่ได้มาในรอบกี่ปีนะเธอ
เดี๋ยวจะมีภาพนะครับท่าน
สองปีแล้วก่อนหน้านี้ที่บูรณะ
ท่านถวายเสร็จแล้วท่านนั่งประจำที่นะฮะเดี๋ยวทางวัดมีของ
วัด องค์ปั้น องค์ของหลวงพ่อรวย
มีมอบให้อีกนะครับ
ยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จแล้ว
อ่านั่งนั่งประจำที่
แต่นี้ก็คือจะเข้ามากราบไหว้
นะครับ
สรีระสังขาร ของหลวงพ่อรวยที่ พระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ก่อนนะครับ เสร็จแล้วถึงจะเข้าไป พระวิหาร พระวิหารองค์ องค์หลวงพ่อรวยที่ปั้นก่อนหน้านี้ที่ยังสร้างไม่เสร็จตอนนี้สร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้รับชมพร้อมกัน และสายมูไม่ควรพลาดนะครับ
องค์องค์ไหนที่ยังไม่ได้บ้างช่วยช่วยช่วยดูด้วยนะครับ
ถ้าใครทำภารกิจติดขัด มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินมาที่หลวงพ่อรวยแก้ได้นะครับ มาขอกราบไหว้ขอพร ของหลวงพ่อรวยนะฮะ ตั้งจิตอธิษฐานได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรา ไปรับชม บรรยากาศแล้วก็ไปทำบุญ ในพระวิหารของหลวงพ่อรวย คือพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ครับผม
ครับ
นี่คือ
ที่ยังไม่ได้เหรียญโยมมารับเหรียญด้วยนะ
นี่คือจุดที่
สิบหกนะครับเบอร์สิบหก
เป็นพระวิหารนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ
โยมมารับเหรียญ
อันนี้จุดที่จะเข้าไปกราบสักการะนะครับ โอ้โหสานิกชนนะครับ มาทำวันนี้เยอะมากครับผม โอ้โห ถวายเทียนเข้าพรรษานี่ครับ มีเจ้าหน้าที่ทางวัด
เทียนครับเทียน เสร็จแล้วขยับขยื่นนะครับ เสร็จแล้วขยับขยื่นการนะครับ โยมขยับไปทางนู้นด้วยนะ เพราะตรงนี้แน่นแล้ว
คนเยอะมากเลยครับตอนนี้ ที่จะไปกราบไหว้ สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับผม
เทียนเข้ามาเทียนครับเทียนเข้ามาเลย
เดี๋ยวค่อยๆเดินเข้าไปนะครับเพราะว่าคนเยอะ
มาย้อนมาเกิดเลยย้อน เขามี
เราต้องเข้าไปข้างในตามแถว นะ
โอเค อ่ะ เจ้าหน้าที่ ถวายสลากผ้าผ้าประจำกับกุฏิด้วยนะครับ กับกุฏิ
ค่อยเดินเข้าไปนะครับ เข้าไปตามจิตนะ อ้าวที่นิมนต์มาฝั่งด้านนี้นะครับ คอยมาสวดและมีถวายสังฆทาน มีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ น่าจะเป็นวันพิเศษ ก็มีผู้คน
ลำดับต่อไปนะครับพระสงฆ์จะอนุโมทนานะครับ พระสงฆ์จะอนุโมทนา ครับ
ในรูป ปั้นของหลวงพ่อรวย แล้วก็สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยอยู่ข้างบนนะฮะ
นิมนต์เลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆนั่งไปหาพระ
ยะ
ครูบาอาจารย์นะครับตอนนี้
ถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสา
เดี๋ยวโอกาสถ่ายทอดท่านผู้ชมรับชมพร้อมๆกันนะฮะ
รัง วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส วันตรายโย สุขีติ
ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขมีกินมีใช้ขอให้รวยๆรูปปั้นของหลวงพ่อรวยนะฮะ
สัพพะโร โค วินัสตุมาเต โย สุขีติ อายุโก ภวะ สัพพิติโย วิ จันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต วันตรายโย สุขีติ อายุโก ภวะอภิวัน จังวุธาปจายโน จัต อันติอายุวันโน สุขัง พลังสัพพพุทธานุภาเว นะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังติ นังรัตนัง จตุรา ติสหัสธรรมาขันธานุภาเวนะปิฎกาตยานุภาเว นะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโล
อันนี้คือรับศีลรับพร
วิ
ในวัน
โย
อาสาฬหบูชาวัดตะโกหลวงพ่อรวยนะครับ
สีเส
เป็นวันที่เจริญพุทธมนต์ของ
ป วิ เล
องค์พระสงฆ์
ปิ
และพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่เข้ามากราบไหว้ขอพรแล้วก็รับศีลรับพรในวันอาสาฬหบูชา
ติภาโส
อันนี้คือรูปปั้นของหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ มีพุทธศาสนิกชนก็ มาทำบุญที่วัดตะโก
ขณะนี้ เจ้าพระคุณท่านพระครูปลัดรัตนเถรคุณ ที่พระวชิรภาวนาภิรัตน์ หรือพระอาจารย์แก้วหรือท่านเจ้าคุณแก้ว
วันนี้มีพระสงฆ์ที่คอย
เจ้าวัดวัดตะโก
เจริญพุทธมนต์ที่อยู่ด้านข้างแล้วก็มีพุทธศาสนิกชนญาติโยม
กำลังประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับคณะญาติโยม
เข้ามาในพื้นที่
ที่ ได้ร่วมกัน ถวายสลากพัด พระสงฆ์สามเณรทั้งนั้นนะครับอุ้ม เยอะท่านก็ได้ แบงค์ อะไรก็ว่าไปอยู่ที่ศรัทธาก็ขอโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกท่าน
โอกาสพระเถรานุเถระ ครับในวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา ตามขนบธรรมเนียมประเพณีจะมีผ่านที่เสร็จแต่ท่านก็เตรียมนะครับหรือไม่ทันก็จะเป็นดอกไม้ที่ โยมจะใส่ ตักบาตรดอกไม้พรุ่งนี้ใช้อะไรก็ได้นะครับ ไม่ทันก็ ก็เป็น เป็นดอกไม้
เอาองค์ดำ ร้อยหนึ่ง ก่อนหน้านี้ที่ หลวงอ้อมมาก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ หลวงพ่อรวยมูลนิธิหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก นี่ครับ ไก่
จะเชิญได้เลยนะคุณโยมนะ มาจากไหนกันแล้วคุณโยมนี่ จากสระบุรีนะหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนาจ้ะ
ขึ้นไปข้างบน
นะโมพุทธายะยะถาพุทโธนาทีมาสังโฆอาปามาจุปาเตชะสนิวโภจนาวิเว นะเมตตาโมโกนาปานิทายนิ
หลวงพ่อรวย องค์ใหญ่ เสร็จแล้วนะครับ สังเกตก็จะเป็น พระปางพระพุทธเจ้าปางนั่งปางนอนปางยืน ข้างบนสุด ในมูลนิธิ เพื่อให้ท่านผู้ชมเข้ามาชม ของเก่า ไม้เก่าของเก่าโบราณนะ ล้อเกวียน กระบุง ภายด้านหลังใน ตึกมูลนิธินะครับ เครื่องอัดบริการหลวงพ่อรวย จะเก็บให้ท่านผู้ชมได้รับชม ลูกศิษย์ลูกหา หลวงพ่อรวยนะครับ องค์พระหลวงพ่อรวยนะครับ ชีวประวัติของหลวงพ่อรวย ไก่ฟ้า ไก่ฟ้าสวยมาก
โยมหนึ่งร้อยบาทนะขอประกาศอนุโมทนาจ้ะ
ครับผม
เป็นเทวดาได้ยินพระอินทร์ได้ชื่นชมพระสงฆ์ได้สรรเสริญนะ สิริโภคานมาสโยนมะบุญมานะชาลีติมหาราโพนโมพุทธายะภูมะเทวาขมามีหังเพียง
สาธุ
ขอให้รวยรวยเฮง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 รวยรวยจ้ะ ขอรวยยิ่งขึ้นไปนะ
อ๋อ ตอนนี้ส่งไก่ จัดสวนหย่อมมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ไหว้พระขอพรในวันพระใหญ่แล้วเห็นไหมฮะ สร้างได้สวยมาก น้ำตกเงินไหลมาเหรอ อันนี้ไม่ต้องสงสัยไม่ได้อยู่ในป่าในดงนะครับ อยู่ที่วัดตะโกนะฮะ สร้างได้สวยมากเป็นธรรมชาติมากเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้มาทำบุญวัดตะโก วันนี้มากราบไหว้ขอพรวันอาสาฬหบูชา วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันพระใหญ่ พรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา วันนี้มาทำบุญวัดตะโก เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจด้วยครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้คือ น้ำตกที่อยู่ด้านหลังผมคืออยู่ที่วัดตะโก ก็มูลนิธิหลวงพ่อ แล้วพระวิหารหลวงพ่อองค์ดำที่สร้างขึ้นมาใหม่เป็นรูปปั้นด้านหลัง เมื่อครู่ได้ดูแล้ว แล้วก็ โบสถ์พระวิหาร สรีระสารของหลวงพ่อตะโกอยู่ด้านโน้น นะครับ เอาบุญมาฝากทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ